ครับวันนี้พบกับผมนะครับกุ้งไม้ดัดนะครับ พี่ๆเพื่อนท่านใดที่นะครับขอให้สูงสุดเหนือสัญญาณคำว่าปิดของผมนะครับคือผู้ชนะนะครับเล็กเตี้ยใหญ่นะครับและผายนะครับ พี่นิพาพร150 บาทครับพี่ชัชวาน100ไม่ทันครับหมดเวลาแล้วนะครับสัญญาณเตือนขึ้นมาแล้วนะครับขออนุญาตปิดครับผมปิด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 ครับ
วันนี้เราจะพาทุกๆท่านไปทำความรู้จักเพจกุ้งไม้ดัดจากอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ เจ้าแรกที่ไลฟ์สดเปิดประมูลบอนไซไม้ดัด เราไปพูดคุยกับคุณกุ้งเจ้าของเพจกุ้งไม้ดัดกัน
สวัสดีครับผมมาจากเพจกุ้งไม้ดัดอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับ
หล่อหลีน้องชายคุณกุ้งรุ่นที่3กำลังทำงานอย่างขมักเขม้น และมีเกสผู้ช่วยคนสำคัญ มือขวาของคุณกุ้งทำงานไม่เคยเหน็ดเหนื่อยจริงๆแม่บ้านที่กำลังรดน้ำต้นไม้ให้ความชุ่มฉ่ำไม้ดัดบอนไซ ต้นตะโก โอ้โห ต้นตะโกที่ออกผลหาชมยากจริงๆ คุณกุ้งนี่มันพันธุ์อะไรกันครับเนี่ย
อันนี้คือต้นตะโกหนูจากทางเพจอีกต้นนะครับเป็นตะโกหนูเสียบยอดตะโกนานะครับตะโกหนูจะมีใบที่เล็กละเอียดนะครับสามารถนำไปสร้างบอนไซได้สวยงามและเป็นไม้ยอดนิยมอันดับต้นๆของเมืองไทยนะครับเสน่ห์ของไม้ตะโกนานะครับหลักๆเลยคือผิวนะครับความเก่านะครับสีดำนะครับซึ่งเป็นไม้ไม่กี่ชนิดในโลกนะครับที่มีเปลือกผิวสีแบบนี้นะครับอย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจกุ้งไม้ดัดพี่ๆเพื่อนจะได้พบกับการไลฟ์สดประมูลในราคาสุดคุ้มราคาที่พี่ๆเพื่อนกำหนดเองได้หลักๆของทางเพจจะเป็นตะโกหนูและตะโกนาและไม้อีกหลากหลายสายพันธุ์ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผม
การจัดส่งบอนไซไม้ดัดของทางร้านถึงหน้าบ้านพี่ๆเพื่อนๆทั่วประเทศ
ปิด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 ครับปิดครับ
ทีมงานคุณกุ้งพร้อมให้บริการ เจ้าแรกและเจ้าเดียวที่ไลฟ์สดออนไลน์ขายไม้ดัดบอนไซ